สวัสดีครับ Aoo Run ครับ วันนี้มาในตอน ความยากของการวิ่งช้า และทำไงจะวิ่งช้าได้ มันยากยังไง ก็มันฝืนธรรมชาติครับ ธรรมชาติมักจะพาให้เราเร็วเสมอครับ เปรียบเหมือนอะไรครับ เปรียบเหมือนจิตใจคนเราอะครับ มันมักจะส่อสาย คิดอะไรทีหลายเรื่องอะไรอย่างนั้นนะครับ ให้คิดเรื่องเดียวทำได้ไหมครับ ทำกันไม่ค่อยได้หรอกครับ ให้อยู่เฉยๆทำได้ไหมครับ ไม่ค่อยได้ครับ เปรียบเหมือนการวิ่งอะครับ พอรอบขามันมา พอตัวเราเคลื่อนไหว มันก็จะมักจะไปตามโมเมนตัม ตามแรงดึงแรงฉุดของธรรมชาตินะครับ การยั้งไว้หรือขืนเอาไว้เนี่ยนะครับ ไม่ให้ไปเร็วจึงยากครับ ยิ่งในคนที่วิ่งเร็วมาก่อนแล้วนะครับ ให้หัดช้านี่ยากกว่าคนเพิ่งหัดวิ่งอีกนะครับ ตอนผมฟิตๆนะครับ วิ่งอยู่เพสห้าเป็นเพสปกตินะครับ แต่พอใกล้จะแข่งยาวๆลงร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ผมต้องหัดกลับมาวิ่งช้าลงนะครับ เพื่อเกลี่ยแรงเกลี่ยแรงในระยะที่ยาวขึ้น อันนี้ทำไม่ค่อยได้เลยครับ เฟลทุกวันครับ วิ่งอยู่ห้า ห้าครึ่ง วันนี้ตั้งเป้าจะวิ่งหกครึ่งอย่างเงี้ย ทำไม่ค่อยได้ครับ นั่นแหละครับ มันจึงยาก เอาล่ะ สาธยายให้ฟังครับ ยากหนึ่งครับ ขาก้าวยาวไม่ได้ครับ เพราะมันกินแรงครับ บางทีเราแทบจะต้องก้าวสั้นเท้าชนเท้าอย่างนี้เลยนะครับ ตอนผมหัดนี่ นอกจากเท้าชนเท้าแล้วใช่ไหมครับ เราหัด ผมหัดบนฟุตบาท ฟุตบาทหมู่บ้านมันจะเป็นกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ครับ แผ่นต่อแผ่น แผ่นต่อแผ่นอย่างเงี้ยครับ โอ้ย ซอยกันถี่ยิบเลยครับ ยากสองครับ ฟอร์มไม่สวย ฟอร์มเหยาะแหยะเหมือนคนแก่ เหมือนอาม่าอากงครับ ยากสาม ดูขัดหูขัดตาครับ ก็คนแซงเราไปแล้วอะ คนอื่นเขาแซงเราไปแล้วอะ เรามัวแต่กระจึกกระจึกอยู่นะครับ ขัดสี่ เอ้ย ยากสี่คือขัดใจครับ อยากไป speed นั้น speed นี้ หรือเรายิ่งคุ้นชินกับ pace ความเร็วมาแล้วอย่างที่ผมบอกอะ ถ้าคนเคยวิ่งเร็วมาแล้วอะ อันนี้ใจมันไปก่อนแล้วว่า มันยิ่งติดกับความเร็วอะ ยากห้า วิ่งตั้งนานได้ระยะจิ๋มเดียว <laughs> อันนี้ขัดใจสุดๆใช่ไหมครับ ยากหก รวมๆแล้วโคตรน่าเบื่อครับ <laughs> เอาละการวิ่งช้าเนี่ยครับ แต่ทำไมควรฝึกก็อันนี้พูดหลายทีแล้วครับ จะขอข้ามไปเร็วๆ ก็เพื่อถนอมหัวใจ ฝึกหัวใจให้แข็งแกร่งก่อน เป็น base endurance ก่อน ที่สำคัญคือลดเสี่ยงบาดเจ็บนะครับ อ่ะ มาถึงจุดสำคัญคือทำไงจะวิ่งช้าได้นะครับ ผมก็ลองรวมๆมานะครับ มันก็ไม่พ้นอยู่ สองสามข้อนะครับ หนึ่งครับ ปรับใจก่อนปรับกายครับ บางคนคิดว่าฉันจะต้องท่าโน่นนี่นั่นนะไม่ใช่ครับ เรื่องแรกคือใจเพื่อนครับ ตั้งเป้าใหม่ครับ ที่ไม่ใช่เวลาสวยๆ รูปเท่ๆ ตัวลอยๆ ขาลอยๆ ขานะ แต่เป็นเป้าหมายคือหัวใจที่แข็งแรงที่ยืนระยะนะครับ และที่สำคัญคือปรับว่าไม่ได้แข่งกับใครครับ ผลสำคัญตกที่เราครับ ไม่ได้ตกที่ใคร ไม่ได้เจ๋งกว่าใครครับ ปรับสองคือปรับพฤติกรรมครับ หันมาหัดโฟกัสกับการก้าวย่างแต่ละก้าว โฟกัสลมหายใจครับ พิจารณาอวัยวะสำคัญต่างๆ คือการรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเองนะครับ ขาก้าวไป แขนแกว่งไป คอตั้งตรงไหม เข่ายกสูง เท้าลงยังไง เนี่ย เคยคิดทีเดียวพร้อมทั้งตัวไหมครับ ก็ไม่ใช่ว่าคนวิ่งเร็วจะไม่คิดนะครับ แต่วิ่งช้ามันก็นั่นแหละครับ มีพื้นที่ให้คิดเยอะขึ้นนะครับ จุดสำคัญข้อการปรับพฤติกรรมคือควบคุมความเสี่ยงของการบาดเจ็บครับ อันนี้ย้ำแล้วย้ำอีก ปรับสามคือปรับร่างกายครับ อันนี้ก็คือลดความเร็วลงล่ะครับ มันจะสืบเนื่องมาจากไอ้ปรับหนึ่งปรับสองนะครับ <coughs> เปลี่ยนให้เป็นความเนียนในแต่ละก้าวในแต่ละการเคลื่อนไหวครับ ก็โดยการศึกษาฟอร์มวิ่งช้าเนี่ยแหละครับ ทำไงถ้าจะวิ่งช้าได้ ถ้าตอบแบบซื่อๆเร็วๆกำปั้นทุบดินก็ศึกษาฟอร์มการวิ่งช้าครับ เพื่อนไปเลยครับ เพจ เพจพวกโซนสองทั้งหลายแหล่ผมแนะนำครับ ขอให้ไปศึกษาเพจจากคนที่ชำนาญเรื่องโซนสองนะครับ เขาสอนท่าวิ่งดีๆทั้งนั้นเลยครับ ผลพลอยได้ในการจากการวิ่งช้านะครับ มันไม่ใช่แค่ถนอมรักษาหัวใจ แต่โลกทัศน์เราเปลี่ยนด้วยครับ เราเห็นอะไรชัดขึ้น ถี่ถ้วนขึ้น กระจ่างขึ้นนะครับ เช่น เราได้ลองคุยกับคนที่เราแซงเขาตลอดทุกรอบอย่างเงี้ย เอาแค่ในสวนเดียวเงี้ย เราก็แซงแซงแซงอย่างเงี้ย พอเราวิ่งช้าลง speed เดียวกับเขา เราลองแวะทักทายเขาดีครับ อะไรเงี้ยครับ เราได้เห็นนกเห็นกระรอกชัดขึ้นอะ แต่นั่นไม่เท่ากับเห็นใจเราอย่างรอบด้านทุกซอกทุกมุมมากขึ้นครับ เหมือนเรากวาดบ้านนะครับเพื่อน เพื่อนกวาดบ้านเร็วๆกับกวาดบ้านช้าๆ แบบไหนสะอาดกว่ากันครับ นั่นแหละครับ สวัสดีครับ